มันเขียนว่าอะไรนะ
สเตทเทส
เป็นรวมแบรนด์เหมือนกันใช่ปะขายเอาชายรวมแบรนด์
มันคล้ายๆเมนยีนนั่นแหละ
เป็นยีนนะ60 PCS อ่ะต่อไปจะเป็นรายการที่3นะคะรายการที่3นะคะขายาวชายรวมแบรนด์ค่ะพี่หาขายาวชายรวมแบรนด์นะคะตัวนี้กระสอบ60ตัวนะคะกระสอบ60ตัวรายการที่3ใครสนใจรายการที่3แจ้งน้องแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยพี่จ๋านะคะต่อไปรายการที่3ตัดได้เลยค่ะสเวตเตอร์ไม่ได้ตัดค่ะพี่หาพี่เจเจรอสักครู่นะคะตอนนี้น้องแอดมินติดลูกค้าค่ะพี่หาสักครู่เดียวนะคะพี่สเวตเตอร์แบรนด์ไม่มีค่ะพี่หาสเวตเตอร์แบรนด์ไม่มีค่ะ ทักแอปเขียวไปแล้วนะคะขอบคุณมากเลยพี่เจรอสักครู่นะคะพี่เจรอสักครู่นะคะทักมาได้เลยนะคะรอสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาต แจ้งรายการที่3ก่อนนะคะตัวนี้นะคะรายการที่3นะคะขายเอาชายรวมแบรนด์ค่ะพี่กระสอบ60ตัวค่ะตัวนี้ 5,000 กว่าบาทส่งฟรีพี่ส่งฟรี ส่งฟรี โกลส606ไม่มีพี่ โกลส606ไม่มีค่ะงานญี่ปุ่นหนูจะมีแต่ฟูจิยาม่ากับ 7 Japan ค่ะพี่ โกลสหนูไม่มีค่ะพี่ ต่อไปจะเป็นรายการที่3นะคะ รีวายมีพี่รีวายมี รีวายมีค่ะรวมแบรนด์และ501มีค่ะพี่มีค่ะ
เรียก
อ่ะ
กระสอบถัดไป
รีวายรวมรุ่นใช่ไหมรีวายรวมรุ่นจะเป็นกระสอบถัดไปนะคะรีวายรวมรุ่นจะเป็นกระสอบถัดไปขออนุญาตตัดรีวิวขายเอาชายรวมแบรนด์กระสอบนี้ก่อนนะคะหนูพิมพ์ราคาให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะหนูพิมพ์ราคาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสั่งสินค้านะคะแนะนำเปิดหน้าโปรไฟล์แล้ว add ไลน์มาได้เลยนะคะแอปเขียวเนาะแอปเขียวนะคะ add แอปเขียวมานะคะ ลูกค้าเพจ Facebook ก็กดส่งข้อความได้เลยนะคะหรือว่าพี่มี WhatsApp หนูก็ทัก WhatsApp ได้พี่มี LINE หนูก็ทัก LINE หนูได้นะคะเอาที่พี่สะดวกเลยนะทรงช่างล้วนทั้งกระสอบไม่มีค่ะพี่ทรงช่างล้วนทั้งกระสอบไม่มีนะคะทรงช่างล้วนคือต้องเปิดคาร์ดค่ะพี่หานะคะ มาดูรายการนี้กันค่ะพี่หากระสอบ60ตัวสำหรับลูกค้าที่เน้นราคาเบาๆนะคะ พี่ปุ๊ขอเปิดไฟหน่อยเร็วขยับไปตรงโน้นเนี่ยขยับไปตรงนี้ขยับไปตรงนี้
ข้างหลัง
อ๋อไม่ ได้ปลั๊กมันถอดอยู่พี่ปุ๊เอาตัวนี้ก็ได้ โอเค อ่ะใครรับกระสอบลูกนี้แจ้งได้เลยนะพี่นะส่งฟรีนะส่งฟรีนะ กระสอบสเวตเตอร์มีค่ะพี่ add ไลน์นะจ๊ะเสื้อบอลหมดพี่จ๋าเสื้อบอลหมดนะคะสเวตเตอร์มีพี่ add ไลน์มานะคะอ่ะมาจ้ะพี่จ๋ามา กระสอบ60ตัวค่ะพี่นะชัดนะคะหนูส่องไฟ8ล้านดวงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย 60ตัวพี่60ตัวนะคะ60ตัวตัวนี้ราคาถูกค่ะราคาถูกค่ะรีดเพิ่มค่าบริการนะคะสำหรับกระสอบเล็ก60ตัวค่าบริการถูกมากค่ะพี่หาถูกมากเลยนะคะ ไดแม็กไม่มีค่ะพี่หาไดแม็กไม่มีค่ะ มา ขายยกกระสอบอย่างเดียวนะพี่นะขายยกกระสอบอย่างเดียวตะกร้าที่หนึ่งที่พี่เห็นอยู่นะคะจะเป็นที่ตั้งของที่ร้านนะคะตะกร้าที่หนึ่งจะเป็นที่ตั้งของที่ร้านนะคะรายการนี้จะไม่มีในตะกร้าสินค้านะคะเนื่องจากสินค้ามันเข้ามาแล้วหมดไวค่ะพี่หาหนูก็เลยไม่ได้ใส่ในตะกร้าไว้นะอ่ะให้พี่หม่องคุยกับลูกค้าสักครู่เดียวค่ะ
မိုင်းလည်းကလည်းလူတရားမှမရှိဘူးနော်စကားပြောမှမရှိဘူးနော်ဟိုကဒီတော့ပြပေးတာဒါတော့လက်ဆက်
สเวตเตอร์คอกลมเกาหลี add ไลน์มาเลยพี่เปิดหน้าโปรไฟล์ทักไลน์มาเลย
အဲ့ဒါလေးပေါင်းပြီးဒီတန်းလုံးတွေပဲနော်တစ်ခေါက်ပြပေးမှာနော်လင်က6လုံးမှာနော်ဇက်တိုက်ပဲနော်စီအယောင်ဆိုလို့ရှိရင်တောင်းနာပဲသူရကန်လာတယ်တကယ်အယောင်တောင်းနာပဲနော်ကျွန်တော်ကအယောင်တောင်းတော့ဆိုတောင်းတော့လို့ပြောပေးတယ်ကောင်းတော့ဆိုကောင်းတော့လို့ပြောပေးတယ်စိုက်ကြီးတယ်ဆိုစိုက်ကြီးတယ်လို့ပြောပေးတယ်စိုက်ကြီးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြောတယ်မကြုံတဲ့ပစ္စည်းကိုအဲ့လိုမျိုးတော့ပြောပေးတယ်ဒါပြီးတော့ပြဿနာမတက်ချင်စေဘူးနော်
อ่ะโอเคค่ะ ตัวนี้ Jack and Jones ค่ะสีโคตรเข้มเลยนะสีโคตรเข้มเลยนะขาเดฟเดฟนะขาเดฟเดฟนะเดี๋ยวขอด้านหลังอีกนิดนึงกลับหลังอีกนิดนึง ลูกค้ามองไม่เห็นนะพี่ปุ๊อยากให้ลูกค้าเห็นให้เต็มอ่ะโอเค <laughs> เห็นชัดนะคะเห็นชัดนะคะ เสื้อวอร์มตู้เข้าสิ้นเดือนพี่อ่ะ add ไลน์มาพี่ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวตู้เข้ามาเดี๋ยว broadcast ข้อความส่งไปแจ้งพี่นะเปิดจองกันสิ้นเดือนค่ะพี่หานะคะเอาให้ทันนะพี่นะเอาให้ทันนะ โอเคมาดูค่ะพี่กระสอบ60ตัวค่ะกระสอบ60ตัว ใครอยากจะให้รีบเพิ่มแจ้งได้เลยนะคะใครอยากจะให้รีบเพิ่มรายการนี้แจ้งได้เลยนะคะ รายการที่3ขายาวชายรวมแบรนด์พี่จ๋าขายาวชายรวมแบรนด์ค่ะ ไซส์ตอนนี้เจอใหญ่สุดก็ประมาณ36นะคะ36เล็กสุดที่เห็นตอนนี้คือ28นะคะขาเดฟขากระบอกรงกระบอกเล็กรวมกันพี่นะคะรวมกันตัวนี้ก็เอว38ขาเดฟเดฟค่ะพี่หา นี่เลยหุ่นอาเซียอยากจะใส่งานวัยรุ่นก็แนะนำหาจัดไปพี่สีเข้มๆสไตล์ไม่ขาดใส่ได้ทุกโอกาสค่ะพี่จ๋านี่เลย กระสอบ60ตัวค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากได้กระสอบใหญ่นะคะไม่อยากได้กระสอบใหญ่อยากได้กระสอบเล็กๆนะคะอ่ะ พี่หน่อยหาเดี๋ยวหนูพิมพ์ราคาให้นะคะพี่หน่อยราคาจะอยู่ในคอมเมนต์นะคะพี่หน่อยจ๋า มาจ้ะพี่หน่อยมา นี่นะคะราคาขึ้นไหมคะพี่หน่อยค่ะอยู่ในคอมเมนต์นะรายการที่3นะจ๊ะอ่ะตัวนี้ H&M นะเลย อ๋อบ่ใช่เด้ อู้อ๋อใช่เห็นมาโอ้ยเดาไม่ผิดนะเนี่ยแต่ซื้อหวยไม่ถูกเซ็งยิบเป่งเลย นั่นดูนะ
ปรานที่ตั้นเราเนาะညီမနော်ပရန်တိတန်လုံးနော်ရကြလေပရန်တိတန်လုံးဒီမှာကြရတာစီနော်ရာ ချက်ပေါ်မှာမြင်လာပြီနော်ကိုမြင်ကြည့်မယ်နော်စီနော်နော် အကြလေပရန်တိတန်လုံးသူက အဲ့ဒါဖောက်ပြပြီးဟိုတုံးလေးလုံးကြနေတယ်အဲစောစောလေးဆိုတော့ဖောက်တော့တော်လုံးရှိသွားပြီနော်အကုန်လုံးအားလုံးဖောက်ပြီးမယ်ဆိုလေပရန်တိတန်လုံးနေရနော်
สีเข้มเลยพี่จ๋าสีเข้มเลย สีเข้มเลยจ้ะดู กระสอบ60ตัวพี่กระสอบ60ตัว อะไรพี่หม่องถามราคาเหรออ๋อ 5,900
9900ပါနော်9900ပါမြန်မာငွေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်၄သိန်း၄သိန်းပေါ်ထက်မှာ၄သိန်း2000နော်ဒါပရန်တကယ်ပရန်တိတန်လုံးနော်ပရန်ကျောင်းသားလည်းပါတော့ကြိုက်ပါဟိုအဲ့လိုမျိုးပြောပြသိချင်တယ်ပေါ့နော်ပရန်ကျောင်းသားလည်းပါတော့ကြိုက်ပါ
สีเข้มๆเลยพี่ เนี่ยแล้วคือได้สไตล์ไม่ขาดพี่สไตล์ไม่ขาดเราใส่ได้ทุกโอกาสเลยเนาะพี่เนาะ ตัวนี้อะไรอ่ะ ป้ายสวยแท้ ป้ายสวยมากเลยอ่ะดูดิ สวยมากเลยพี่สวยมากสวยมากนะ รายการต่อไปรีวายพี่รีวายนะคะรายการต่อไปรีวายค่ะ
အကိုလိုင်းနဲ့ပြီးပြန်ဖြည့်ပြီးမှနော်ညီမချက်ပေါင်းနဲ့ပြန်ညင်မဲ့အောင် ရ
ผมขายส่งสั่งตรงจากโรงงานสั่งได้ครับพี่อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
အထက် ရေကတော့သူ ကလည်း
ขอบคุณมากที่แนะนำค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
60 ပါတာနော် ခေ60 PC
หนูก็สั่งตรงมาจากบริษัทต้นทางเหมือนกันค่ะพี่สั่งได้นะคะสั่งได้นะคะสั่งได้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่เฟซชื่ออะไรเดี๋ยวหนูเข้าไปคอมเมนต์มั่ง อ่ะมาต่อพี่มาต่อนะคะมาต่อค่ะ60ตัวนะคะตัวนี้กระสอบ60ตัวค่ะ60ตัวนะคะ ราคาเห็นนะพี่นะเห็นนะราคาเห็นนะคะ ราคาเห็นนะคะพี่ขา กระสอบเล็กพี่ตัวนี้นะคะกระสอบเล็ก60ตัวค่ะ60ตัว เดี๋ยวพี่ยกเองอะไรพี่ต้น อันนี้เอาออกมาหมดแล้วใช่ไหม โอเค ขาเดฟๆนะคะขาเดฟๆผ้ายืดๆรวมๆกัน หลากหลาย ได้หลากหลายค่ะส่งฟรีจ้ะพี่จ๋าส่งฟรีค่ะกระสอบต่อไปจะเป็น รีวายรวมรุ่นค่ะพี่หารีวายรวมรุ่นนะคะรีวายรวมรุ่น เดี๋ยวเรามาดูรีวายกันนะคะรายการต่อไป ตัวนี้ก็ H&M ค่ะพี่ H&M นะคะ ทรงมันก็จะปนๆกันนะพี่เนาะขาก็บอกตรงขาก็บอกเล็กนะคะรวมๆกันแล้วก็ไซส์ก็จะปนๆกันค่ะพี่ขาเล็กใหญ่ได้หมดนะคะออกหมดทุกไซส์ค่ะ ทรงก็มีทั้งสไตล์วินเทจยีนแท้นะแล้วก็ทรงที่เป็น ขาเดฟขากระบอกเล็กอะไรอย่างนี้นะคะ ออกหมดเลยพี่เดี๋ยวรอรายการต่อไปค่ะรีวายค่ะรีวายรวมรุ่นนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ รีวายรวมรุ่นค่ะรายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ รอสักครู่ ตัวนี้อะไรเอ่ย งานกระดุมนะคะตัวนี้เป็นงานกระดุมค่ะดูด้านหลังค่ะ นี่งานกระดุมค่ะใครรับสอบนี้แจ้งได้เลยนะส่งฟรีนะคะส่งฟรี อยากจะให้รีบพี่บอกมานะคะอยากจะให้รีบพี่บอกมาได้เลย ขอด้านล่างหน่อยนะพี่เนาะ เดี๋ยวขอด้านล่างหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้างน่าสนใจ โทนสีก็จะเป็นยีนแล้วก็สีดำนะคะ สียีนสีดำค่ะ นี่ตัวนี้เป็นแนว biker ค่ะพี่ค่ะแนว biker ตัวนี้ H&M ค่ะพี่ค่ะ H&M ค่ะ เลิศนะ ก็ออกหมดนะคะได้หมดตัวนี้ Pull and Bear ค่ะพี่ Pull and Bear ก็จะเป็นทรงขากระบอกเล็กๆนะคะขากระบอกเล็กๆกระสอบนี้ใครรับแจ้งได้เลยนะคะกระสอบนี้ใครรับแจ้งได้เลยนะคะ แฟนแบงแบงนะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปคอมเมนต์บ้างนะเวลาที่พี่เขาไลฟ์นะเราต้องไปคอมเมนต์เขาบ้างว่าเราก็นำเข้ามานำตู้เข้ามาเองเหมือนกันนะคะเผื่อว่าพี่เขาจะสนใจนะ <laughs> อ่ะมาต่อพี่จ๋ามาต่อค่ะมาต่อ ฮะ
HG มีปะคะ HG มี
HJ ฮาจิเหรอพี่ ฮาจิเหรอ HJ หรือ FJ คะ HJ หนูไม่มีนะคะหนูมีแต่ FJ ค่ะ HJ ฮาจิไหมพี่ HJ ฮาจิใช่ไหม
ก็ป้ายนั้นน่ะฮาจินั่นแหละ
ฮะ
AJI
อ๋อ
อันไหน
อาร์ตอ่ะ
ไอ้ป้ายกาฮานเมื่อกี้อะเออมันเขียนว่าฮาจิ
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนั้นไง
ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ตัวเดียวกันไหม
หมายความเดียวกันไหม
HJ ของพี่นี่คือไอตัวฮาจิตัวเมื่อกี้ที่หนูเปิดไปก่อนหน้านี้ไหม
ไม่แน่ใจเราไม่แน่ใจ
สวัสดีค่ะพี่หาสวัสดีค่ะต่อพี่เนาะต่อพี่เนาะ มา จะได้ ไปรีวายกันต่อพี่นะคะจะได้ไปรีวายกันต่อนะคะกระสอบที่3นะคะพี่ออยใส่ รายการให้พี่ปุ๊หน่อยนะคะ กระสอบรายการนี้นะคะ นี่เลยนะคะที่หนูกำลังไลฟ์อยู่นะคะเป็นรายการที่3ใครรับก็แจ้งมาได้เลยนะคะลูกค้า TikTok ถ้าจะดูย้อนหลังนะคะดูได้อีกแค่90วันนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเขาก็จะ ลบไปเนาะ ถ้าอยากจะดู นานๆก็ add ไลน์มาเลยพี่นะคะเดี๋ยวหนูลงไว้ใน YouTube ให้นะคะโอเคต่อไปนะคะรายการที่4ค่ะรีวายค่ะเอ้ย Dickies Carhartt เมื่อกี้ไปไหนละนี่ป้ายมันอยู่นี่
59 ใช่ไหมรายการที่สาม
ใช่ใช่ใช่ Dickies Carhartt เมื่อกี้